วันนี้เรามาอัดคลิปนะครับ มากับน้องเหมือนเดิม เอาละ33มา แต่งรถรอไหม มาแต่งรถรอดีกว่า เอามา คันนี้ก็ใช้ได้นะ ไม่ค่อยเปลี่ยนล้อก่อน ไปตรงนี้ โหไม่ทัน กะจะให้ไปเปลี่ยนล้อก่อนอะเพราะว่ามันอาจจะช่วยมั้ง 33ตอนเช้าจนเนาะซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันไม่ใช่อังกฤษ พ่อผมเป็นคนอิตาลี ส่วนแม่ผมเป็นคนไทย ส่วนอังกฤษผมก็เรียนได้นิดนึง ไม่ได้กินหรอก ไอ้ พุ่ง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  มันติดอะมันติดอะ ไปไม่ได้ มากันพูดก็ได้ ไม่ต้องเงียบ มันไม่ไปไม่ไปอะมันไปไม่ได้อะเพื่อใจมันสั่นอะล้อเล่นล้อเล่น ความหวังของโลก เอ้ย มันขึ้นเข้าอ่ะ เก่งมาก ดูดูดู ปังเก่งมากเลยน้องเอ๋ย มากด X เลย พุ่ง อันนี้เตะเองวะเนี่ย อันนี้ช่วยอันนี้เราเป็นคนช่วยเองนะ เจ้าน้องไม่เชื่อดูไว้เดี๋ยวข้าจะผลักเจ้า เห็นไหม เห็นไหม ขอบคุณด้วยเนี่ยเป็นคนผลักให้เนี่ย ถ้าพี่ไม่ยอมผลักให้คงไม่เข้าหรอก ทำไมคนไปเร็วจัง เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรบินผ่านหน้าไป โอ้ย <laughs> โอ้ไม่เข้าอ่ะ ไม่ แค่นี้ยังไม่เข้าเลย น่าเศร้า <laughs> สิ โอ้โหลอยกลางอากาศแล้ว น้องอาบแล้ว ใช่เอามาเป็นพยานได้ กดรัวๆอาจจะเร็วขึ้นก็ได้โอ้ ชนทำไม ไอ้น้องเวนชนทำไมวะ ต้องถอยต้องขี่ถอยนะ <laughs> อันนี้กูเอง โอ้ ความหวังของโลก ไม่ความหวัง โอ้ยอย่าขวางสิ โอ้โห กด X เลยกด X เลยกด X เลย ไม่ด้วย โอ้ เด้งไปนอกโลกเหรอ เอ้ยขอบ เห็นแล้วขอบคุณเนี่ย นี่ดูน้องเป็นคนช่วยผลักนะครับต้องขอบคุณจริงๆ ถึงมึงไม่ผลักก็เข้าอ่ะ กดรัวๆดีกว่าอาจจะเร็วขึ้น ไม่ช้าลงมากกว่า โอ้ย มึงเป็นความหวังของโลก โอ้ย ทำไมมีแต่คนชนตัวเนี่ย โอ้ยเพิ่ง3เอง10 วิแล้ว
แต่เกตออันนี้จ้าจ้าจ้า
ไม่อยากจะเข้าอีกเหรอ
ยังไงเราก็ชนะ
ยังไงเราก็แพ้
3-2
ใช่ เราอาจจะแพ้ก็ได้ แม่ง เฮ้ยพี่อยู่อันดับหนึ่งเลยเนี่ย เออว่ะมึงอยู่อันดับหนึ่ง เยสได้ลายใหม่วะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ออกไปรับคนหลอกก่อน
เดี๋ยวกูควรเดิน
<laughs> จะไม่รู้ละ โอ้ต้องมี700 บาทเลยเหรอ ได้ล้อเนี่ย ได้ลายใหม่ซะด้วย ได้อะไรก็ไม่รู้ด้วย แล้วก็ได้อะไรอีกอย่างนึงก็ไม่รู้ เรามาแต่งกันก่อน แนะนำให้เปลี่ยนล้อนะ ใช่ล้อนั้นแหละกด X ยังกด X ยัง เอาวะเร็วไป รีบเลือกหน่อย ใช่วิดีโอเกม นี่เอาเป็นอันนี้ดีกว่า เราสามารถเลือกเสียงรถได้ พี่คิดว่าไมเคิลเหมาะกับเสียงนี้มากกว่า เนี่ยเสียงเนี้ยไปเลือกเสียงดิอันท้ายเลย เออพี่คิดว่าอันเนี้ยเหมาะกับไมเคิล แปนท้ายเร็ว เพราะมันเนี้ย ร้อยปะ โอ้ เฮ้ พร้อมหรือยังอ่ะ
8 โมงพรุ่งนี้เลยแหละตี 5
ใช่ มันเริ่มตอน2 ทุ่มนี่หว่าไม่2 ทุ่มถูกแล้ว
โมง
เราสามารถสร้างไม่ได้วะ อยากเล่นเนี้ย มีคนเชิญเรามาวะ ไม่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอา มาขึ้นกดสี่เหลี่ยมดิ กดอะค้าง กดอะสอง มาเล่นดีกว่าวะ เอาอะไรดีสองคนไหมสองสองอะ เอาไหม <laughs> มาแต่งรถรอไหม <laughs> แกคิดแกจะมาชนะฉันเหรอเฮ้ยเรามาเล่นแมปอะไรวะ มันเล่นแบบอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้ มันขึ้น พี่โดนผลัก เอ๊ะเป็นไง เป็นไง นี่ตอนแรกผลักไม่เข้าใช่ไหมได้ ไม่เข้าอ่ะไม่เลยตบกระบาล คิดว่ากูเร็วนะ พี่คอยเอียงไว้ให้ มีคนแย่ง โอ้ย เกือบชนกูแล้วไม่หรอมึง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ชนกูทำไม เฮ้ย แม่งไงมึงเข้าอ่ะ โคตรเก่งเลย กูพยายามพุ่งไปแต่พุ่งไม่ทัน อ๋อ โอ้โห ดีนะที่รถคุณเน้นชนเนี่ย โอ้โห โอ้โหไปเกี่ยว โอ้ยให้ขึ้นทำได้ไงวะ โอ้ย โดนแย่งอีกแล้ว ขอบคุณ กูเป็นคนยิงเอง กูเหอคนยิงอ่ะ เดี๋ยวมีคนมามึงชนอ่ะ เดี๋ยวไปแบบปักกูอ่ะ โอ้กูคิวกูแรงกันนั่นนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ โอ้ยมีคนผลักกูกระเด็นเลย แม่งเอ้ยกูพลาดแล้ว โอ้ชีสัตว์ชีสัตว์ ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้เนี่ยคอยกันให้ แม่งไอ้ปล่อยควันให้มันดม แม่งไอ้ ไอ้แน่เป็นไงตีลังกาได้ด้วย แม่งเอ้ย โอ้ ฆ่าแม่งทิ้งเลยเฮ้ยมันพังทั้งคู่เลยกูก็พังเหมือนกัน ไอ้เหี้ยความผิดหวัง มึงทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไป ดู มึงจะชนทำไม มึงไม่ได้ โอ้โห ไม่ เก่งมาก กูไปเฝ้าโกดีกว่า ไอ้ไหนมาดีแดกกูล็อก เชี่ยแล้วไง ไอ้แน่ชนแม่ กูคิดว่ากูเร็วนะ อย่างน้อยก็ไม่เข้าวะ โทษทีชนแรงไป ไม่ มึงมามึงเร็วกว่ากูได้ไง โอ้โห มันเด้งกัน ไม่ ไม่ ไม่
จังหวะ
ไม่
เดินตอบแล้วแบบ
เฮ้ย
เดินตรงเนี้ยแล้วอ่ะมันก็เดินตรงเนี้ยแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันไปตรงนั้น
จบแล้ว
ไม่ทำเองทำเองอย่าง
กูคิดว่ากูเร็วกว่าครับกูคิดว่ากูเร็วกว่าครับ ผมคิดว่าผมเร็วกว่าครับ
กบกบกบ
นี่อันนี้ถึงมึงกูให้มึงไปมึงก็คงไม่เข้าหรอก
ทำไม
มันอยู่ข้างไงมันอยู่ใกล้กว่า เห็นไหม อย่างน้อยกูก็ฆ่าได้ตัวหนึ่ง ได้เล่นต่อยังไม่จบ
โอ้ย
เฮ้ย
วะ
เฮ้ย แม่งเฮ้ย เกือบจะเข้าโกแล้ว ไม่ พวกมึงมันโปรล็อกเป้า พวกมันเก่งจังวะ ไม่ความผิดมึง
แพ้แล้ว
มันจบแล้ว มันจบแล้วมันโปรล็อกเป้าปะวะ
เราชนะเนี่ยเรา
What รู้แม่มึงอะไอสัตว์ที่กูยังไม่ได้กดกระโดดเลย อ่ะให้จบก่อน มาตาท้ายละ มันชนทีกูกระเด็นเลย เฮ้ยพวกเรามาแข่งระดับโลกเราไม่เคลื่อนพวกเราต้องเข้าให้ได้ ไอ้ไหนชนแม่ง กูไม่น่าเลยเฮียเฮียแล้วไปกันไปกัน
สาปัด โอ้
ไม่ฟังก่อน กู
ดูดิกูอุตส่าห์ปัดไปแล้วโอ้โหแม่งไอ้ห่า
เฮ้ยไอ
นี่มันคนเดิม
เชียร์แล้วไง แม่งโหดมาก
โอ้โห
โอ้ ขอบคุณด้วยขอบคุณกูด้วยยอมเสียสละให้รถระเบิดเลยเนี่ยดูด้วย
ไม่
ตัวยังไงกูก็ช่วยตัวเองชัดๆโดนระเบิดเอง มีแต่กูนี่แหละช่วยมึง แม่งเฮ้ยกูกะจะชนให้มันระเบิดไปสักหน่อย โอ๊ย
มาทำไม
ไม่ไอ้สัสมึงขวางกูทำไม
เข้าเลย
กูทั้งหางที่ต้องเข้า จบแล้วใช่ไหม เอ้ยแหละไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก โอ๊ย อีกแล้ว ไอ้แหละระเบิดไปเลย ไอ้แหละ ไม่ ไม่ มึงเล่นเลย โทษทีโทษที
พยายาม
กูผิดเองกูผิดเอง
หาจะได้ไง
กูขอโทษ บ้า แม่งไม่เข้าอีกไอ้สัส โอ้โห ความแม่นมึงอยู่ระดับชาติละโอ้ยความหวังของโลก แม่งไม่ใช่ความหวังของโลกและความหวังของนะ ขี้มากกว่า โอ้ย คงไม่ทันแล้วสินะ
โอ้โหดูดิแม่งเตะ
คือแบบเหมือนมันโปรอะเนาะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เอามาตะกี้ อยากเลย
ไม่รอบปีเกมมันก็โหดอยู่ แต่รอบนี้มันโหดแปลกๆ ไม่เหมือนมันโปรมากกว่า คือมันโดนแทบจะทุกลูกอะ เข้าได้ไงวะ <laughs> กูยังไม่รู้เลยว่าเข้าได้ไง <laughs> ขอบคุณ เอ้ย เฮ้ยกูก็บินได้ โอ้ มึงทำเหี้ยอะไร มึงทำเหี้ยอะไร ออกหยุดก่อนหยุดก่อนให้ดูกูดู เนี่ย
ใช่
โกหก มันสี่แล้วพวกกูแค่สอง ไม่เอาไม่เอา โอ้ กลัวลูกบอลกากเองมากกว่า โอ้ย สัส มึงจะมาผลักกู โอ้ย โอ้ย มาดิบอล เสร็จกูแน่ เอ้ย ต้องเข้าแล้ว แม่งเลยเต็มหัวกูเลย โอ้ยเต็มตีนกูเลย มึงดูแอน มึงมาช่วยกูหน่อยไหม โอ้ยเอ้ยความหวังของโลกโอ้โหแม่งไม่ใช่ละ
รถกูจะไป
เดี๋ยวดูก่อนดูใหม่ดูใหม่ดูดีๆนะ เอ๊ย ยังไง ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า กูผลักมึงเลย เอ้ยกูบินเลย ให้ยกล้อแล้วก็ไอ้เนี่ย กูเร็วไหมล่ะ
นี่บะมาซ่ากับไบเยอร์นะเขาเรียกว่า
โอ้ ย
แฝดสอง
นี่มัน5-2นี่หว่า
แบบกลาง เชื่ออะไรวะเนี่ย
มาขึ้นดูมาขึ้นดูกูจะยกล้อให้ดู โอ้โห โอ้เหือเต็มหน้ากูเลยความหวังของโลกแล้วมึงอะ โอ้ยงัดได้ด้วย บาซ่างัดเก่งชิบ มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่กูเนี่ย
อ้า พวกกูแพ้กันไหมเนี่ย โอ้ เล็กวันนั้น
บอยเยอร์นี่เก่งจริงหน่อยบอย
โอ้ยกูจะผลักทุกคนเอ้ยมึงจะได้เหี้ยอะไรเกือบไม่เกือบเข้าไปแล้ว มึงจะพุ่งอะไร เตะหัวไปสองรอบหนึ่งสเต็ป โกล ไอ้สัส
เกือบเกือบเกือบ
ว่าไง
เกือบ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 
ไม่
เก็บแม่
ไม่ ไม่ กูหัวร้อนแล้ว หัวกูระเบิดแล้ว ไอ้เลย
อัพอัพอัพ
ไอ้เลย เข้า what the fuck มันเข้าได้เลยนั่นน่ะ
กูกระโดด
ไม่ได้กดเลยหรอกมึงอะ ยะ เราจะต้องแก้แค้น
เนี่ยไม่
ก็ได้อะจบเกม